Toastmaster International คือองค์กรไม่แสวงหากำไรที่มีจุดประสงค์เพื่อการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร การพูดในที่สาธารณะ และความเป็นผู้นำของสมาชิกในรูปแบบชมรม ภายใต้บรรยากาศที่เป็นกันเอง โดยก่อตั้งขึ้นในสหรัฐมานานกว่า 90 ปี และปัจจุบันได้ขยายไปใน 135 ประเทศทั่วโลก มากกว่า 15,000 ชมรม มีสมาชิกรวมทั้งสิ้นกว่า 330,000 คน เนื่องจากจำนวนชมรมของ Toastmaster มีอยู่เป็นจำนวนมากทั่วโลกครับทำให้ในแต่ละพื้นที่ต้องแบ่งออกเป็นเขตต่างๆ เพื่อทำงานร่วมกัน อย่างไทยก็อยู่กับหลายประเทศในอาเซียนครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาว เวียดนาม และกัมพูชา สำหรับกรณีของประเทศไทยก็เข้ามานานกว่า 60 ปีแล้ว และปัจจุบันมีมากกว่า 40 ชมรมทั่วประเทศครับ สำหรับชมรม Toastmaster ที่อยู่ในเขต 97P ซึ่งประกอบไปด้วย ไทย เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา และลาว ส่วนใหญ่เป็นชมรมที่สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษครับ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก ได้แก่ชมรมที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ชมรมในสถาบันการศึกษา และชมรมในบริษัท โดยทั่วไปสมาชิกจะมาพบกันอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ซึ่งก็จะมีกิจกรรมหลักคล้ายๆกัน นั่นคือการกล่าวสุนทรพจน์ การพูดแบบไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า หรือ impromptu speech และการประเมินผล โดยทุกคนจะค่อยๆ ฝึกฝนตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น ไปจนถึงระดับมืออาชีพ โดยมีคู่มือที่ใช้เป็นมาตรฐานเหมือนกันทั่วโลกครับ เมื่อเร็วๆนี้ Toastmaster เขต 97P ได้จัดการประชุมประจำปีขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งนอกจากการจัดเวิร์กช็อปพัฒนาทักษะการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ และการประกวดสุนทรพจน์ เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะไปแข่งขันในการประชุมระดับโลกที่สหรัฐในเดือนสิงหาคมแล้ว ในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณจิมโคคอชีประธานของ Toastmaster International มาเป็นประธานในพิธีด้วยครับ
So Toastmasters is all about helping people become more effective communicators and leaders, no matter what language we need to communicate in. Our organization supports 8 languages around the world currently. In general, the skills they learn in Toastmasters can be used in any language. So I've seen some people deliver speeches and I can see their Toastmaster skills, but being delivered in languages which I didn't understand. There's a lot of people who feel they've got something to say, and some people may be reluctant to say it in a public forum, or some people may speak in a public forum but say, look, I could have done much better. So people come to Toastmasters to overcome shyness, to overcome the barrier of not wishing to speak before a group, or simply become more effective at organizing their thoughts and landing with an audience.
หากท่านผู้ชมต้องการพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อการทำงาน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ชมรม Toastmaster ที่อยู่ใกล้บ้านหรือที่ทำงานของท่านผู้ชม อาจจะเป็นคำตอบก็ได้ครับ กล้านรงค์ยอดสวัสดิ์ถ่ายภาพ กิติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณ เนชั่นทีวี รายงาน